รีวิว iPad Air ห้า ในปี สองพันยี่สิบสาม กับการที่ตัวใหม่กำลังจะมานะครับ ยังเป็นตัวเลือกที่ยังน่าซื้ออยู่ไหมนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังคลิปนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวมีรางวัลมาแจกด้วยนะครับผมดูให้จบด้วยล่ะ ไป ต้องบอกเลยนะว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็มีข่าวหลุดข่าวลือเกี่ยวกับตัวของ iPad รุ่นใหม่ อาจจะเป็น iPad Air รุ่นที่ หก ที่มีการปรับสเปคอะไรหลายๆอย่างเข้ามาอย่างตัว เอ็ม ทู มีนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มีข่าวลือกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะ แต่หลายคนก็ยังคงแบบชั่งใจว่าถ้าอยากจะได้ iPad รุ่นใหม่ทั้งทีตอนนี้เนี่ย เฮ้ย เอา iPad Air ห้า ดีไหม หรือว่าจะรอเป็น iPad Air หก ดี Air ห้า สเปคตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ มีปัญหาอะไรอยู่ไหมนะ เออ ตรงนี้แหละหลายคนถามเข้ามาตี๋ไอเลยอ่ะไหนๆก็ขอทำมาเป็น iPad Air ห้า ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่ตัวใหม่จะเปิดตัวมาด้วยแล้วกันนะครับ ว่ามันยังคงน่าซื้ออยู่ไหมกับราคาที่เริ่มลดลงมาแล้วนะครับ ถ้าใครติดตามอาตี๋รีวิวเนาะในฝั่งของ TikTok นะครับ ก็น่าจะเห็นว่า iPad Air ห้า ตอนนี้ถ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นหกพัน บ้างนะครับผมถ้าใครทันในบางเวลานะก็ถือว่าราคามันลดลงมาเยอะมากๆจากตอนนี้เนี่ยที่ในศูนย์ในช็อปอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเหลือสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ยยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับอย่างแรกนะครับผมก็คือในเรื่องของดีไซน์ในตัวของ iPad Air ห้า หลายคนน่าจะหาข้อมูลกันมาประมาณหนึ่งแน่นอนน่าจะรู้ว่า iPad Air ห้า นะครับดีไซน์หน้าจอเป็นแบบเต็มขอบเต็มจอแบบนี้แล้วและหน้าจออยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นขนาดที่เอ้ยในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่ไปหรือว่าไม่ได้เล็กไปนะครับกับดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงมาใหม่หน้าจอเต็มขอบเต็มจอนะครับดีไซน์เป็นอลูมิเนียมเอ้ยนะครับถือไปไหนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น iPad Gen ใหม่ๆขึ้นมาแล้วเสริมหน้าเสริมตาให้เราด้วยว่าเออมันก็ดูเป็น iPad รุ่นใหม่นะอะไรประมาณนี้นะครับผมในแง่ของการจับถือและด้วยความเป็น iPad Air เนาะหลายคนก็น่าจะรู้แหละด้วยความคำว่า Air เนี่ยมันคือต้องการความเบาบางพกพาสะดวกไปไหนก็ได้นะครับซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ iPad Air ห้า คือทำให้เราสามารถพกไปไหนก็ได้ไม่ต้องรู้สึกว่ามันหนักนะอะไรเงี้ยใส่กระเป๋าไปได้สบายมากจะไปทำงานที่ไหนก็ได้นะครับหยิบขึ้นมาปึ๊บปึ๊บพร้อม accessory นั่งพิมพ์แก๊กแก๊กแก๊กที่เออคาเฟ่คาเฟ่ก็ทำได้ง่ายๆเหมือนกันและผนวกกับสิ่งที่จุดชูของ iPad Air ห้า เลยนะครับและตั้งแต่ตอนเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง และก็ยังคงทำได้ดีเสมอมานะครับนั่นก็คือตัวของชิปเขาเองนะเพราะว่าตัว iPad Air ห้า ตัวนี้นะครับได้ชิปเป็นชิป เอ็ม วัน หลายคนก็คงรู้แล้วว่าชิปตระกูล M นะครับอยู่ในตัวของฝั่ง MacBook นะฮะซึ่งถือว่าเป็นชิปที่เร็วและก็แรงมากๆชิป เอ็ม วัน เนี่ยเขาใส่มาก่อนในตัวของ iPad Pro นะครับและก็มาจับมาใส่ในตัวของ iPad Air ห้า ด้วยเหมือนกันซึ่งทำให้เฮ้ยกลายเป็นว่า iPad Air ห้า มันมีความเร็วความแรงเท่ากับตัว iPad Pro เลยเออเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่จะเอาไปทำงานต่างๆอย่างเช่นพวกงานกราฟิกงานตัดต่อวิดีโอ จากที่ได้ลองมาดูนะ ได้ตัดต่อผ่านตัวของ iPad Air ห้า อย่างตัวของ CapCut ต่างๆ การเอาวิดีโอออกมา ถือว่า render ได้เร็วมาก และการทำงานถือว่าลื่นไหลพอสมควรเลยนะครับทำให้การใช้ชีวิตของเราไม่ต้องพกคอมใหญ่ๆก็ได้นะครับ มีเพียงแค่ iPad Air ห้า สามารถจบงานหลายๆอย่างงานพวก production อะไรหลายๆอย่าง เบื้องต้นหรือขั้นกลางเนี่ยสามารถจบได้ตัว iPad Air ห้า ตรงนี้ได้เลยจริงๆนะ และนอกจากจะเอาไปทำงานที่ใช้ชิป เอ็ม วัน เร็วแรงการประมวลผลต่างๆเนาะแรมแปดนะครับผมทำให้ตัวของ iPad Air ห้า มันมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Stage Manager ที่มาพร้อมกับ iPad โอ เอส สิบหก นะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจะเล่นแอปหลายๆแอป เปิดมาพร้อมๆกันได้ถึง สาม แอป สี่ แอป ในหน้าจอเดียวกัน หรือบางทีนะครับผมเราเล่นเกมจอหนึ่งนะครับทำงานอันหนึ่งดูอาจารย์อันหนึ่งนะฮะจดโน้ตอีกอันหนึ่งมันก็ยังทำให้เราเนี่ยสามารถทำแบบพวก multi window อะไรต่างๆตรงนี้ได้ง่ายและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่อยากทำหลายๆอย่างพร้อมๆกัน อันนี้ก็คือผลที่ตามมากับการได้ชิป เอ็ม วัน แล้วก็ได้แรมที่เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเทียบเท่ากับตัวของ iPad Pro เลยจริงๆนะ แต่ iPad Pro มันก็นั่นแหละ มันอาจจะมีหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อ่ะกล้องที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งบางคนก็รู้สึกว่าโอเคใช้จอของ iPad Air ห้า ก็ได้ กล้องที่เพิ่มขึ้นมาก็แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็เลยมามองเป็นตัวของ iPad Air ห้า ตัวนี้ด้วย และนอกจากจะเอาไปทำงานแล้วนะครับ iPad Air ห้า ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เฮ้ยสามารถตอบโจทย์ในแง่ของด้าน Entertainment ได้อย่างดีเลยนะเพื่อใครจะเอาไปดูหนังฟังเพลงนะครับผมพวกหน้าจอของ Air ห้า ก็มีความสีที่เป็น พี สาม นะครับสวยสดงดงามอยู่แล้ว แต่อาจจะเทียบไม่ได้กับในฝั่งของ Samsung ที่เขาเป็นจอ โอ แอล อี ดี อ่ะอันนั้นก็ต้องยอมเข้าไปแต่จอของ iPad Air ห้า ถือว่าถ้าเอามาดูหนังฟังเพลง มันก็ทำออกมาได้ดีนะครับผมสีสวยสดงดงามเลยนะครับแล้วก็เรื่องของลำโพงตัวนี้เนี่ยก็จะมีลำโพงอยู่ สอง ตัว ด้านบนด้านล่างนะครับผมเอาเล่นหนังฟังเพลงต่างๆ ได้เพลินๆอยู่แล้วหรือถ้าใครจะเอาไปเล่นเกมนะครับเล่นเกมตรงนี้เนี่ยแน่นอนชิป เอ็ม วัน อย่างที่บอกเล่นเกมได้หลายเกมพร้อมๆกันหรือใครจะเล่นเกมเดียวก็ได้ ก็ทำให้การเล่นเกมออกมาเนี่ยมีความลื่นไหลแล้วก็เสถียรมากๆเลย อย่างใครเอาไปเล่นเอ่อ อาร์ โอ วี ก็จะได้จอใหญ่ๆ อันใหญ่ๆหน่อยปัดไปปัดมานะครับผมได้ หกสิบ เฟรมเกาะเกาะลื่นๆ สบายๆอยู่แล้วนะครับซึ่งจากที่เดี๋ยวไอคิดนะ ตัวของชิป เอ็ม วัน ตรงนี้นะครับผมไม่ใช่แค่เฉพาะในปี สองพันยี่สิบสาม แหละที่มันยังคงแรงอยู่สัก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า มันก็ยังคงแรงได้อีกนะ เพราะว่าชิปมันแรงมากจริงๆนะครับผมขนาดตัวของ เอ็ม ทู ที่ปรับขึ้นมามันก็ยังแรงต่างจากตัวชิป เอ็ม วัน ประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ได้หนีห่างขนาดนั้นนะครับแต่ชิป เอ็ม วัน ถือว่ามันครอบคลุมหลายๆอย่างกับแอปพลิเคชันที่กำลังจะเขียนมาในสัก สองถึงสาม ปีหรือ สี่ ปีนี้แล้วนะครับผมเออถือว่าชิปมันเร็วแรงมากๆเลยนะครับมองใช้งานในระยะยาวได้แน่นอนสำหรับตัวของ iPad Air ห้า นะนอกจากในตัวชิปนะครับผมที่รู้สึกว่ามันยังคงใช้งานต่อไป ได้อีกหลายๆปีนะครับ Accessory ที่มาใช้เสริมกับตัวของ iPad Air ห้า เฮ้ยมันก็ยังคงสามารถใช้ได้ยาวๆเหมือนกันและในระหว่างนี้ถ้าเราอยากจะกระโดดไปรุ่นใหม่ๆเฮ้ย Accessory เขาใช้ร่วมกันระหว่างตัวของ iPad รุ่น Air ห้า กับตัวของตัว Pro ได้อยู่เหมือนกันนะอย่างตัวนี้นะครับที่ยังคงใช้คู่กันได้แน่นอนก็คือตัวของ Apple Pencil นะครับบางคนใช้ Apple Pencil รุ่นที่สอง กับตัวของ iPad Air ห้า หรือบางคนมี iPad Pro นะครับก็สามารถสลับปากกามาใช้คู่กันได้โดยที่เราไม่ต้องไปเชื่อมต่อใหม่อะไรให้มันยุ่งยากแตะแปะปั๊บชาร์จปุ๊บต่อกันได้เลยมันเป็นอะไรที่ดู seamless มากๆนะครับผมแล้วก็สามารถต่อยอดไปในอนาคตได้ถ้าสมมุตินะตอนนี้เราใช้ตัวของ iPad Air ห้า อยู่และในอนาคตสักสองปีสามปีและอยากจะกระโดดไปเป็นตัวของตัว Pro ซึ่งคิดว่า Apple Pencil Gen ที่สองเนี่ยยังคงใช้งานต่อไปในอีกหลายๆรุ่นแหละคงยังไม่มี Apple Pencil รุ่นที่สามมาหรอกมั้งนะอันนี้ไม่แน่ใจแต่ยังไงถึงยังไงนะครับถ้าเราอัปเกรดกระโดดขึ้นไปเนี่ยพวกปากกาเนี่ยยังคงใช้ร่วมกันได้อยู่แต่จะมีบางคนนะครับที่ตอน iPad Air ห้า เปิดตัวมาใหม่ๆมันจะมีข่าวบอกว่า iPad Air ห้า เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของวัสดุเออในปี สองพันยี่สิบสาม ใช้แล้วเป็นยังไงหรือล็อตใหม่ๆอันนี้ ตี๋ไอยังไม่แน่ใจนะว่าล็อตใหม่ๆเขาแก้ปัญหาหรือยังแต่ตัวที่ ตี๋ไอใช้อยู่เนี่ยมันคือล็อตแรกๆที่มันก็รู้สึกว่ามีปัญหาเหมือนกันก็คือเรื่องของฝาหลังที่มันกดๆแล้วมันยุบๆนิดนึงนะครับยุบๆนิดนึงแต่ไม่แน่ใจนะว่าปี สองพันยี่สิบสามล็อตใหม่ๆเนี่ยมันมันแก้ไขหรือยังนะฮะถ้าใครเคยสั่งไปในไลฟ์สดของอาตี๋นะครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะแต่เครื่องที่ไอใช้อยู่มันซื้อเป็นล็อตแรกๆนะครับผมซึ่งตรงนั้นเนี่ยถามว่ามีปัญหาไหมบอกเลยว่าแทบจะไม่มีปัญหาเพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ซื้อ iPad ไปก็จะใส่เคสนะฮะก็จะใส่เคสพวกนี้เข้าไปซึ่งเคสพวกนี้นะครับผมถ้าซื้อพวกเคสที่มันมีความแข็งหน่อยเคสดีๆหน่อยก็จะมาปกป้องเราแทบจะไม่รู้สึกถึงความยวบของมันเลยนะอย่างตัวเนี้ยนะครับเป็นเคสที่ด้านหลังเป็นเอ่อพลาสติกแข็งๆอย่างเงี้ยนะครับเป็น พี ซี แข็งๆอย่างเงี้ยกดไปก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความกังวลตรงนั้นเนี่ยก็จะลดลงไปนะอย่างนี้ที่ไอใช้อยู่นะครับผมถ้าเผื่อใครอยากจะซื้อตามนะครับซื้อตามไปใส่แบบว่าจะได้ไม่เกิดการยวบหรือปกป้องเรื่องของการงอได้ด้วยถ้าเคสที่ความหนาความแข็งพอดีจะลดพวกแรงกระแทกแรงซับแรงจากการกดอะไรเงี้ยเพื่อลดการงอได้พอสมควรนะอย่างตัวของนี่ที่ไอใช้อยู่นะครับ Skinarma Spunk นะครับนี่ก็จะเป็นเคสดีไซน์แบบเอ่อเท่ๆนะครับแบบนี้เลยมีการสกินนะครับตัวโลโก้ของแบรนด์ Skinarma ด้วยนะด้านบนตรงนี้นะครับผม เอส เค อาร์ เอ็ม นะฮะ Skinarma อ่านี่จะมีตรงนี้ด้วยนะครับตื้อดึงนะฮะซึ่งตรงนี้นะ ตี๋ไอก็อย่างที่บอกพวกเอ่อ gadget accessory ของ iPad หรือว่า iPhone ส่วนใหญ่ของ ตี๋ไอเนี่ยก็จะมีในฝั่งของทั้งเอ่อหลายๆแบรนด์ด้วยแล้วก็ในฝั่งของ Maitreechit ที่นี่หยิบของ Skinarma หรือแบรนด์อื่นๆเข้ามาด้วยนะครับซึ่งอย่างที่เคยบอกไปนะครับ Maitreechit ก็เป็นคนที่นำเข้าพวกเคสจากแบรนด์ดังๆทั่วโลกนะครับมารวมไว้ให้อย่างแบรนด์ Skinarma ก็อยู่ในตัวของ Maitreechit ด้วยเหมือนกันนะครับนี่หลายๆอย่างคือโอเคเลยนะดีไซน์ต่างๆนี่มีการซ่อนกิมมิคนะครับปึ้งดึงสีแบบสี ส้มๆให้ดูมีความเท่ๆด้วย แล้วก็มีในฝั่งของ Pencil Holder เอาไว้ใส่ปากกาได้ด้วยนะครับก็จะเป็นปากกาที่อยู่ทางด้านขวาเผื่อใครใช้ iPad Air ห้า ก็เสียบแล้วก็ปากกาก็ชาร์จได้ด้วยเลยแบบนี้นะเนี่ยก็สามารถพับอะไรต่างๆได้นะมันเป็นโอริกามิเนาะสามารถพับได้เลยนะครับผมตั้งวางในรูปแบบต่างๆได้สบายมากนะครับไหนๆแล้วก็ขอป้ายยาเพิ่มนิดนึงแล้วกันนะครับหลายๆคนที่ใช้ iPad แน่นอนต้องใช้คู่กับ iPhone ส่วนใหญ่ใช่ไหมนี่ไหนๆก็เป็นแบบว่าเคสของ Skinarma นะครับผมก็จัดให้ครบซะหน่อยเผื่อใครนะครับใช้ iPhone สิบสอง สิบสาม สิบสี่ หรือว่ามีเคสที่มี MagSafe นะครับผมเผื่อใครที่แบบว่าเฮ้ยต้องการตัวของ card holder เสริมความเท่เข้าไปนะครับ Skinarma Magnetic Card Holder นะครับ with Grip Stand Spunk นะครับอ่าบางคนแบบโหทำไมชื่อมันยาวจังเลยนะครับมันก็เหมือนอารมณ์เป็น card holder ที่ใส่พวกบัตรต่างๆ อย่างใครที่เดินทางบ่อยการ์ดขึ้น บี ที เอส อ่าก็เสียบตรงนี้ได้บางคนบอกเฮ้ยมันมันยังไงพี่มันต้องเสียบด้านบนเหรอนะครับมันจะมีรูๆด้านข้างตรงนี้นะสำหรับตัวนี้นะครับและถ้าเรากดปุ่มตรงนี้นะครับมันจะมีการ์ดเด้งออกมาตึ้งนี่แล้วเราก็สามารถหยิบการ์ดตรงนี้ออกมาได้เลยนะครับก็เป็น card holder แล้วก็จะเป็นตัวของ grip stand ได้ด้วยนะครับคือยังไง grip stand ก็จะกึบออกมาแล้วก็ตั้งเอาไว้ดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์แนวตั้งแนวนอนได้เลยหรือจะเอามือสอดตรงนี้ก็ได้เพื่อกันหล่นนะครับผมมันก็สามารถเรียกว่าไงอ่ะโหเป็นตัวสารพัดประโยชน์เหมือนกันนะสำหรับคนที่ใช้ iPhone ที่มีตัวของ MagSafe หรือว่ามีเคสที่ใช้คู่กับ MagSafe ได้นะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้ามีคู่กันนะครับถือคู่กันอย่างนี้นะมันก็จะดูเข้ากันเข้ากันความ Skinarma ทั้งคู่เลยนะครับอันนี้แอบกระซิบต่ออีกหน่อยนะครับผมว่าตัวของ Skinarma Spunk เนี่ยเขากำลังจะมีเคสของ iPhone สิบห้า เตรียมรอไว้ด้วยนะครับเออถ้าใครชอบดีไซน์ของความเป็น Skinarma Spunk นะครับก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือว่าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับผ่านตัวของเพจ Facebook ไมตรีจิตหรือถ้าใครสะดวกไปทาง Lazada หรือว่า Shopee ไมตรีจิตนะครับก็ไปหาซื้อหรือว่าติดต่อไปได้เลยนะครับและในตัวซีรีส์ Spunk นะครับยังมีอีกหลาย product เลยนะสามารถหาซื้อได้ที่เพจไมตรีจิตได้เลยนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่ได้พูดถึงและก็หลายคนน่าจะได้ใช้งานกันบ่อยๆ ก็คือเรื่องของกล้อง iPad Air ห้า นะครับทั้งกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าบอกเลยว่าเฮ้ยถือว่ามันเอาเรื่องนะสำหรับการที่เป็นกล้องของ iPad เนี่ยนะในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับเคยไปเปรียบเทียบหลายๆตัวอย่างตัวของ iPad Gen สิบ iPad Air ห้า หลายๆคนชอบโทนของ iPad Air ห้า กันเยอะเลยในแง่ในแง่ของการถ่ายรูปด้วยถ่ายวิดีโอด้วยนะครับและเรื่องของถ้าใครไปใช้งานวิดีโอนะเรื่องของ bitrate ต่างๆเรื่องของความเสถียรเรื่องของ เอ่อการจัดการ เอช ดี อาร์ บวกกับอย่างที่บอกไปนะครับมันมีชิป เอ็ม วัน มาเสริมให้มันทั้ง Deep Fusion เอ่ยเรื่องของการคุม เอช ดี อาร์ เอ่ยมันทำได้เก่งขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งถ้าใครแบบว่าจบแค่ตัวเดียวเนี่ยสามารถถ่ายเก็บงานพวกวิดีโอปุ๊บแล้วมาตัดต่อผ่านตัวของ iPad Air ห้า มันก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สามารถจบครบแบบนี้ได้เลยนะครับผมกล้องด้านหน้านะครับเคยเทียบใน TikTok ไปเรียบร้อยแล้วล่ะเออบางคนถูกใจ iPad Air ห้า ซึ่งนอกจากจะเอาไปถ่ายวิดีโอหรืออะไรต่างๆยังรู้สึกว่าอีกหนึ่งประโยชน์ที่ iPad Air ห้า ทำได้ดีก็คือชิปมันเร็วนะครับผมเพื่อใครจะเอาไปเสริมรายได้ตัวเองเอ้ยอยากจะเอาไปไลฟ์สดต่างๆกล้องของ iPad Air ห้า สวยนะครับชิปเร็วชิปแรงและด้วยความเป็น iPad แบตมันอึดอยู่แล้วเผื่อใครจะเอาไปไลฟ์สดเนาะมันสามารถทำให้เราเนี่ยไลฟ์สดได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในเรื่องของคุณภาพกล้องคุณภาพเสียงแล้วก็ระยะเวลานะครับผมอ่าก็เอาไปต่อยอดต่างๆตรงนั้นได้อีกเข้าไปนอกจากถ่ายรูปสวยถ่ายวิดีโอสวยแล้วนะครับผมนี่คือในเรื่องกล้องของ Air ห้า เนาะซึ่งได้ให้สรุปรวมๆนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับตัวของ iPad Air ห้า เรียกได้ว่าในไลฟ์สดที่ไอก็จะพูดตลอดเองก็จะพูดตลอดว่า iPad Air ห้า เนี่ยถือว่าเป็น iPad ที่ครอบจักรวาลเก่งทุกด้านเล่นได้ทุกแอปพลิเคชันจริงๆนะเออเผื่อใครกะจะเอาคุ้มๆจริงๆเนี่ย iPad Air ห้า เป็นตัวเลือกที่ดีแต่ต้องเช็คราคาดีๆนะ <laughs> ถ้าอย่างที่บอกนะครับกับอาตี๋รีวิวที่ได้ส่วนลดพิเศษจากทาง TikTok ต่างๆนะครับที่ในไลฟ์สดของ TikTok เนาะ iPad Air ห้า ทำราคาลงมาได้ประมาณหลักหมื่นปลายปลายหมื่นเจ็ดอย่างเงี้ยหมื่นแปดหมื่นหกอย่างเงี้ยบ้างในบางครั้งมันก็ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มแต่ถ้าใครไปได้มาในราคา สองหมื่นสามพัน มันก็อาจจะต้องชั่งใจนิดนึงกับตัวของ iPad Pro เอ็ม วัน ที่อาจจะเป็นมือสองหรือว่าอะไรยังไงเสริมขึ้นไปแต่ถ้าใครได้ หมื่นเจ็ด หมื่นหก หมื่นแปด ตัวนี้ยังไงก็คุ้มซึ่งอันนี้เสริมอีกนิดหนึ่งนะครับผมในการเลือกความจุเพิ่มเติมอีกนิดแล้วกันไอ้หมื่นหก หมื่นเจ็ด ตรงนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นตัว หกสิบสี่ แต่อาจจะบวกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสัก สองหมื่น นิดๆกับมาติรีวิวนะจะได้เป็นตัวของ สองห้าหกนะฮะในเรื่องความจุยังไงอันนี้เสริมนิดหน่อยก็คือถ้าใครเน้นใช้จดใช้อะไรต่างๆไม่ได้ตัดต่อวิดีโอมาก หกสิบสี่ ก็พอหรือถ้าใครเน้นตัดต่อวิดีโอหรือทำงานเยอะๆหรือเป็นสายเล่นเกมนะครับเป็นสองห้าหกก็จะดีกว่าอันนี้เสริมให้นิดนึงนะประมาณนี้แล้วกันนะก็น่าจะช่วยให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่กำลังลังเลในการจะซื้อ iPad Air ห้า ในปี สองพันยี่สิบสาม ดีไหมนะฮะเออน่าจะเขาเรียกมีชุดความคิดที่เริ่มตัดสินใจได้มากยิ่งขึ้นประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆและกันนะครับหรือใครจะรอ iPad Air หก ก็ไม่ว่ากันนะอาจจะพลาดแบบว่าดีลดีๆคุ้มๆจากอาตี๋รีวิวไปด้วย <laughs> นะประมาณนั้นนะครับเออและสุดท้ายนะครับมีคำถามในการจะแจกของรางวัลสุดพิเศษนะครับสำหรับคนที่ตั้งใจดูคลิปนี้นะฮะเออนะถ้าใครตอบถูกนะฮะเดี๋ยวจะมีการสุ่มเพื่อลุ้นรับรางวัลพิเศษตรงนี้ไปนะคำถามก็คือ เอส เค อาร์ เอ็ม นะฮะที่สกรีนอยู่ตรงเคสของสกินนามะตรงนี้นะครับมันย่อมาจากคำว่าอะไร เออ นะ ถ้าใครรู้แล้วนะครับ คอมเมนต์บอกเลยนะ คอมเมนต์กันมา เดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บนะ ถ้าใครตอบถูกกันมา เดี๋ยวจะมาสุ่มผู้โชคดีกันอีกทีหนึ่งนะ ก็จะได้รับรางวัลพิเศษจากอาตี๋รีวิวไปเลยนั่นเองนะครับอ่ะฝากกันด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวก็อาจจะเอาไปประกาศรางวัลทั้งในฝั่งของเพจ Facebook รวมไปถึงในฝั่งของ TikTok ด้วยก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน รวมไปถึงของในฝั่งชุมชนของ YouTube ด้วยนะ ประมาณนี้ฝากเพื่อนนะครับ ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะ หลายๆคนกำลังตัดสินใจอยู่จะได้เอาคลิปนี้ของตี๋ไอไปประกอบการตัดสินใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้กับ channel ของอาตี๋รีวิวไว้ด้วยนะ จะได้มาอัปเดตและก็เจอคลิปดีๆแบบนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ